นะคะไม่ใช่ด่านอะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้
เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาเล่นด่านอะไร
ด่านที่พี่
จะจอยไม่ได้อะ
จอยพี่เออร์เลอร์ไหม จอยขึ้นเป็นไร เดี๋ยว
เดี๋ยวขอดูชื่อด่านหน่อย
ชื่อด่านเหรอคะ ได้เลย เนี่ยพี่ด่านเนี้ย
Tower of นะคะ
ถ้าว่าพี่ หนูก็จอยพี่ไม่ได้
T O ขอโทษ
เนี่ยพี่
W อยู่ไหนเอ่ย E R นะคะ
เนี่ยค่ะอันอันแรกอันอันที่มันมีแบบนี้หัวใจด้วยอะค่ะ พี่ก็เลื่อนลงไปข้างล่างอีก พี่พี่ลองจอยหนูใหม่ดูสิคะ พี่จอยหนูใหม่ดิ พี่จอยหนู
ไม่ต้องเรียกเจก็พอ
เจ๊
โอเคได้แล้วค่ะมา
โอเค นี่
เรามาเล่นกันเลย
เจ๊กดไปที่ไส้ลุงกันสีข้าวเนี่ย
โอเค มากระโดดกัน
กดไปตรงนี้ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเค ตอนนี้เราได้ตังค์ร้อยห้าสิบบาท
นี่ค่ะ
สามารถซื้ออะไรได้บ้างอ่ะ
ไม่ต้องซื้อเลยค่ะเพราะตัวอันนี้มีมีตัวช่วยอยู่ค่ะ มีตัว
ไปค่ะไปเล่นกัน นี่หนูเล่นในโทรศัพท์จะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
มันจะติดหัวนะคะด่านนี้ค่ะ แต่มันไม่เปลี่ยน
ไปขึ้นบันไดกัน
มันละหนูว่าควรขึ้นบันไดมากกว่าใช่ไหมคะ เอ้ามันเปลี่ยน
อ่าได้แล้วขึ้นได้แล้ว โอเคได้แล้ว อ้าว
หัวติดนะคะ
โอเคมาต่อกันเลย
หัวติด หัวติดอีกแล้วนะคะจะหัวติดไปถึงไหน นี่
นะคะโอเคไปกันอ๋อ
นี่
ข้าม
นี่
โอเคเล่น
นี่ หนูไม่
คือไม่รู้เล่นยังไง
Happy birthday
พี่ว่าเล่นไลฟ์ถูกพาย เล่นไลฟ์ถูกพายดีกว่าค่ะยากมาก
แต่หนูว่าไม่
คือถ้าเกิดเล่นในโทรศัพท์หนูจะไม่ถนัดด่าน obby นะคะแต่ถ้าเกิดเล่นใน iPad เนี่ยหนูจะถนัดใช่ไหม
มันเปลี่ยนด่านแล้วค่ะ เปลี่ยนด่านเนี่ยด่านเนี่ยมันง่ายมากเลย
มาเล่นไลฟ์ถูกพายก่อนไหม จะเล่นพี่น้องหรือแม่ลูก
อะไรก็ได้ว่ามาเถอะ
งั้นพี่น้อง <laughs> หรือว่าจะเป็นแฟนกัน
บาย
ที่เขาเป็นผู้ชาย
ไม่น้องจะเป็นผู้ชาย
งั้นเดี๋ยวน้องบีออกไปเปลี่ยนตัวละครก่อน
ไม่ต้องเปลี่ยน
อ๋อคอยเปลี่ยนในเกมใช่ไหม โอเค
เนี่ยค่ะ อ่ะ เบ็ดหนูเหลือกับ
สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เอาไปชาร์จได้เลยจ้ะข้างๆมีค่ะ
ถ้านั้นช่วยไปหยิบสายชาร์จหน่อยได้ไหม ตัวเธอ
No no จะชาร์จทำไมตอน สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ปกติหนูชาร์จตอน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอเคมาค่ะ นี่เป็นด่านเครื่องบิน
ถ้านั้นเป็นพ่อแม่ผม
ตอนนี้นะ
สีอะไรดีคะพี่ไอติ
หุยรู้แล้ว เป็นพี่น้องกันใช่ไหม แล้วก็
ไม่ แฟน
แฟนเหรอ อ๋อ
อ่ะเออ
แล้วก็ยังอยู่ชั้นประถม ยังอยู่ชั้นมัธยมอยู่นะ ยังเรียนอยู่
เออได้
แต่ว่าเราจะเรียนโรงเรียนอะไรดี โรงเรียนมือปืนไหม
มือปืนไหม
อ๋อ เรา เราเนี่ยจะมีสามวิชาในโรงเรียนก็คือมือปืน ว่ายน้ำแล้วก็อะไรดี
แล้ว
ว่ายน้ำแล้วก็กายกรรมนะคะ โอเคมาเดี๋ยวเราแต่งตัว
เจ๊เจ๊เอาผมไหนเดียว เอาผมไหน
อืม ผมหรือ
ผมนี่รู้
ตรงนี้ไม่เหมาะ
<laughs>
ตรงนี้ไม่เท่
เจ๊น้องมีทรงหนึ่งเทอยู่นะ
ตรงนี้
นี่
โฮ้ย
<laughs> แต่อันนี้เนี่ย
สาม
เจ๊เจ๊เจ๊ได้หนูเป็นผู้หญิงหรือไง
โอเค
ตรงนี้เราก็เราก็มาเปลี่ยนเรื่อยๆดีกว่า
เฮ้ยน้องบีส่งนี้ไงส่งนี้ไง
โอเคโอเคโอเค
โอเคค่ะ เรามาเปลี่ยนชุดกันเปลี่ยนชุดกัน
อันไหนอันไหนแล้วนะ นี่ค่ะ โอ้โหดิฉันไปใส่กางเกงผู้หญิงได้ไงคะเนี่ย
โอเค เดี๋ยวมาใส่หมวก
โอ้ยหนูเผือกหลุด
แล้วก็เราเนี่ยจะมีงานอดิเรกอย่างหนึ่งก็คือแอร์โฮสเตส เราจะต้องใส่แว่นกับแมสนะคะ แว่นนี่หนูใส่อยู่แล้ว ส่วนแมสกำลังใส่ ไม่ใส่ดีกว่า
ทำไมของหนูมันเป็นแบบนี้คะ
ไม่รู้สิ
กางเกงที่เจ๊ต้องให้ใส่
โอเค เราใส่กระเป๋านี้กันนะคะ
เสื้อที่หนูต้อง
แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ชุดกัน เป็นชุดชุดนักเรียนเป็นชุดไหนดีเนาะ
เจ๊ลองใส่ชุดนี้ใช่ไหม
อืมใช่
นี่ก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ แล้วเรา
เราก็จะชอบพูดใต้กันหน่อยนะคะ
ใช่ค่ะ น้องบีต้องสูงหนึ่งหนึ่งจุดห้าเจ๊ติม
หนึ่งจุดสอง
หนึ่งจุดห้า
หนึ่งจุดหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันสูงทะลุหัวรถ นี่อันนี้เป็นชุดหนูเห็นไหม เป็นไง
เจ๊ติมสูงหนึ่งสูงหนึ่งจุดหนึ่งนะ เนี่ยค่ะเราก็เป็นแฟนกัน เป็นแฟน
แต่ที่จริงเป็นพี่น้องนะคะ
ไม่
เรื่องจริง
เอากว่าในเกมไง
ในเกมก็เป็นแฟนไงแต่เรื่องจริงเป็นพี่น้องคือน้องหนูชอบเป็นตัวละครผู้ชายมากหนูอยากเป็นผู้ชายเป็นไม่ได้เลย
หนูชอบเป็นผู้ชายมากกว่านะคะ เร็วจะ
ในวันหยุดเราจะใส่กางเกงนี้กับเสื้อสีขาวตัวนู้นนะคะแล้วก็วันไปโรงเรียนเราจะใส่กางเกงนี้
ขึ้น เร็ว
ไปไปไป
ไป
ไปโรงเรียนกันนะคะเดี๋ยวเราจะเลิกรถไป
รถที่เราต้องใช้นะคะ
ก็คือรถ เซิร์ฟสเก็ต ไม่ใช่แฟ่ เป็นรถนี้
น่ะ
แหวนแหวน
โอ้โห
นี่
ทำไมพี่ไวกว่าน้องนะ
เป็นไง
ทำไมพี่ไว
ก็เลือกรถไฟไง
แล้วก็ขับเข้าไป แล้วก็มาไกล
เดี๋ยวขอเลือกหน้าก่อน
หนูขอไปกายหนูกายกรรมนะคะ
เราเนี่ยอยู่บ้านเดียวกันแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้สร้างบ้านใช่ไหม
หนูกายกรรมค่ะหนูเป็นนักกายกรรมค่ะหนูเป็นนักกายกรรมค่ะ
เราต้องเขียนเป็นตรานักเรียนก่อนเพราะว่าเราจะเรียนทุกวิชาเลย
ทำไมต้องเรียนทุกวิชา
ก็กายกรรมว่ายน้ำแล้วก็มือปืน
กายกรรม
ลายก็จะเด้งมาเยอะหน่อยนะคะ
เจ๊ติมสามารถจะ
โอเคค่ะเสร็จแล้วไป ไปกันเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดเป็นนักยิงปืนก่อนนะคะคาบแรกเราจะเป็นคาบอะไร คาบยิงปืนใช่ไหม
ไม่เอา ครับ
เอาคาบอะไร
ครับแก
อะไร ตอนนี้บ่ายสองจะบ่ายสามแล้วคาบแรกเป็นคาบกายกรรม เราหนูต้องเข้าไปเปลี่ยนชุดเป็นชุดนักกายกรรม
หนูนะคะ ขนาดเป็นผู้ชาย
วันนี้เป็นวันอะไรอ่ะ วันนี้เป็นวัน Tuesday หรือเปล่า โอเคชุดของหนูเป็นชุดสีชมพูนะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดก่อน ปกติต้องมาโรงเรียนผมรวบไฟ
เนี่ย พี่สาวหนู ชื่อว่าอะไร
เขารู้ในช่องฉัน ไม่ได้รู้ในช่องเธอ
With the girl on the beat, the nine.
เราจะใส่หูฟังไม่ใส่หมวก
What you
หูฟังสีชมพูนะคะ แล้วก็ถอดกระเป๋าออก หายากมากเพราะมือหนูใหญ่ ตัวหนูใหญ่แต่ว่าใช้โทรศัพท์เล็ก ไม่ใส่หูฟังดีกว่า โอเคเลือกเสร็จแล้ว
ตอนนี้หนูก็กายกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
โอเคค่ะ เราต้องกายกรรมแปดอย่าง
หนูก็ครบแปดอย่างแล้ว
โอเคเสร็จแล้วหนึ่งอย่าง
แต่ทำไมหนูยังเอาไม่ได้อะคะ
ต่อไป
เนี่ยค่ะหนูได้ที่นั่น
โอเคได้แล้วสองอันนะคะ
หนูก็
อันต่อไป
ถ้างั้นเดี๋ยวหนูไปสร้างบ้านก่อนนะ
น้องเบียงเป็นคนสร้างบ้าน
ฮะ
น้องเบียงเป็นคนสร้างบ้านเพราะน้องเบียงเป็นผู้ชาย
ตอนนี้
โอเคมา
หลังที่สิบสี่แล้ว
ตอนนี้เราอย่างที่สี่แล้วนะคะ โอ้บ้านอะไร ใจสีฟ้า รู้แล้ว หลังนี้แหละ
เพื่อนนะคะทำเป็นเพื่อน อันดับแรกเราต้องล็อกบ้านให้ดีก่อนนะ ตอนนี้
โอเคมากัน ไปอันนี้
พี่ติเจ๊ติมบ้านน้องหลังที่สิบสี่นะ
โอเคเสร็จแล้วอันที่ห้าต่อไปอันที่หก
ตอนนี้นะคะพ่อแอบแต่งหน้าแม่นะคะ
โอเคอันที่หก
เจ๊ติมตอนนี้จะเสร็จเนี่ย
ยังยังไม่เสร็จ
เนี่ยค่ะผู้หญิงจะแต่งตัวนานแบบนี้เนี่ยค่ะ
ไม่ใช่นี่
ปกติ
แล้วก็อันที่แปด
บ้านใครบ้างคะแต่งผู้หญิงแต่งตัวนาน อืม
โอเคเสร็จแล้วไปเราไปลองไปรับถ้วยรางวัลกันค่ะ
เจ๊ เจ๊ติมมันต้องใส่ขัดขาดนะ
ไป โอเคใช่ได้
เนี่ยค่ะเราไปห้องศิลปะกันนะคะเราปีนตรงนี้มานะคะ ก็ห้องห้อง ห้องศิลป์เนี่ยค่ะแล้วก็ติด เนี่ยค่ะเราอันดับแรกนะคะเราก็วาดอันด้วยอันสีฟ้านะคะวาดด้วยอันสีฟ้านะเป็นหัวใจนะ
โทรศัพท์โทรหาแฟน
เนี่ยค่ะได้แบบนี้นะคะ แท่นหนึ่งนะป่าไหน นี่เจ๊ติมนะคะก็จะอันนี้นะคะป่าไหนคุณจะกลับคะ รอนานมากเลยค่ะดิฉันนะคะ เอาตั๋วเครื่องบินก่อน กระเป๋า แล้วก็โทรศัพท์ แล้วก็ iPad แล้วก็
โอเคไป เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดแล้วก็กลับบ้านกันค่ะ
แล้วก็เอาร่มเพื่อกาง
ไปทัวร์กันว่า
เพื่อกางร่มให้แฟนนะคะแล้วก็ เอาอันนี้มาเลย iPad ขาดมากค่ะต้องกะชอบมากเลย ใช่ไหมคะ ป่าไหนพี่ไอติมจะป่าไหนแฟนจะมา น้องบีเขาเป็นพ่อเต็มเวลานะ
ฮะจะมีรู้ก็ โอเคไปกันค่ะ
เจ๊ไปทำงานโอเคไหมน้องบีก็เลี้ยงดูลูก
แต่เจ๊ไม่รู้จะทำงานไร
ก็เป็นอันนี้สิ
เป็นอะไร
เราจะอยากเป็นอะไร
ออกไปจากขอบฟ้า
ออกจริงเหรอ
ออกของจริง
<laughs> เนี่ย
น้องบีจะเข้าดูบ้านแบบสวยๆนะ
ท่านหนึ่ง นี่สวยละ
ร่างนี้สวย
อืมกูสร้างนะ
จะสร้างจริงเหรอ
ก็ให้เจเหลือดี
โอเค เพราะว่าเราบ้านเก่ามันจะได้ไม่เหมือนของคนอื่น
เอาไหม ท่านหนึ่งนาที บ้านก็เป็นบ้านต้นไม้ดีกว่า เอ้าทำไมของสิ่งไม่ได้อ่ะ
เจ๊ก็ไม่รู้สิ
ท่านหนึ่งนาทีนั้น ที่ผมสมมติว่าตอนเนี้ยเราก็มีรถกันแล้วโอเคไหม มีรถและ เขาจะ
ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวขับรถไปเลย
ท่านหนึ่งนาทีนั่นหนึ่งนาทีผมเอาน้ำตาไหล ตอนนี้เราเป็นแค่เพื่อนกัน
โอ้ยรำคาญจริงๆเกมของฉัน
รำคาญนม รำคาญหนูอ่ะ
โอเคไปกันค่ะขับรถไปก็ได้นะ หานั้นยากมากเลยอ่ะ
บ้านหลังที่สิบสี่อ่ะนี่
น้องบีอยากให้เจทำงานอะไรอ่ะ
อืม เป็น อ่า
แต่น้องบีต้องไปส่งเจทุกวันนะ
ผู้ โอเค แล้วเจ๊